มีสมุดโง่ๆไม่ต้องไปสนใจหรอกมีเซฟกับแม็ก ตั้งชื่อเองนะเว้ย เฮ้ยลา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 โรงเรียนแสนสนุกของฉัน คุยอะไรวะน่ะนี่โรงเรียนหรือวะน่ะไอ้โรงเรียนกระดาษเว้ยเหี้ย เงียบๆหน่อยดิกูจะไปกินโอริโอเมาเลอร์ หมุนตัวโชว์อันนี้ใครตอบได้มั่งนี่ภาษาใจภาษาจีนเหี้ย เจอไปจบโอ้ยอะไรเข้าเบ้าตาวะ เฮ้ย ไม่ได้ สอบไม่ผ่านวิชากูเหรอ เฮ้ย อะไรมันเข็มฉีดยานี่หว่าไม่อยู่แล้ววุ้ยกลับไปดิกูไม่กลับกลับไปดิกูจะไปเยี่ยว อย่าใช้ข้ออ้าง อะไรวิ่งผ่านมา ไม่ผ่านวิชากูเหรอได้ศูนย์ เฮ้ยอย่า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 ไป เฮ้ย อะไรน่ะฝากลูกเมียกูด้วย อะไรวะน่ะ กระดาษโง่ๆสิบ เท่บละกู โชว์โคลเกตไปเลย สวัสดีเองได้เท่าไหร่เอ้า เหี้ย สวัสดีครับผู้สาว อุ้ยเรือจอสัตว์กูจะไปหาวันพีช โอ้ห้องสมุด โอ้นี่นะภาษานี้มันต้องอุ้ยอะไรวะน่ะ นี่ครับพี่ปลาน่ารักมาลาลูกรักครู ฮ่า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  ต่อไปตามผมนะครับน่ารักบอลูกรักอาจารย์ ฮิฮิน่ารัก เฮียดีนะที่กูเป็นกระดาษไม่งั้นตายตุยหาไปก่อนละหุย ได้ศูนย์แล้วมึงอ่ะหุยผมขอโทษครับ ออกมามึงเป็นผู้หญิงกูลืมไปกูเป็นผู้หญิง เฮ้ยเข้าตู้ เฮ้ย ได้ศูนย์ได้ศูนย์นี่แน่ นี่ เฮ้ย โอ้โหได้ศูนย์เยอะจังวะได้ศูนย์ได้ศูนย์ ได้ศูนย์โอ้ยอย่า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 กิน จะหนีไปไหนเลยจ๊ะโอ้ จ้าเฮ้ย เฮ้ยฉันไม่ช่วยแล้ว ตัวอีหยังวะน่ะ ออกไป โอเค เฮ้ยโอ้โหเละเป็นโจ๊กเลย สวัสดีจ้านักเรียนโอ้ยเอ้ยทางออกอย่า สวัสดีจ้า เฮือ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 ยังเจออีกวะเนี่ยโอ้โห เฮือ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 ยาฮึเฮือเออ เฮือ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  นี่นะเอ้ยหนีหนีอย่าหนี เฮ้ยอะไรมันอะเฮ้ยทำไมมัน ชักชก หนีหนีหนีกูไม่ให้หนี ทำไมมันเปิดไม่ได้ว่าโอ้มันล็อกตายแล้วมึงอะ แล้วเปิดฉากมา สมุด แล้วก็กรงเล็บอะไรวะล่ะ เออ อะไรวะน่ะไม่นะ <laughs> ครับ Are you doing ปิด